มิตรเอเชียแคร์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ใช้งานนะคะ ไปพบกับปัญหาที่เราได้ประสบพบรับแจ้งมาบ่อยๆนะคะ ก็คือหนึ่งในสาเหตุของการใช้รถนะคะ การพบกลิ่นเหม็นไหม้ในระหว่างขับขี่นะคะซึ่งเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถกันแล้วนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เมื่อเราขับขี่รถยนต์นะคะ เราก็อาจจะลืมสังเกตปุ่มสัญญาณไฟต่างๆ ที่อยู่ในรถนะคะ หนึ่งในสาเหตุเบื้องต้นเลยที่เราอาจจะแก้ไขได้ด้วยตัวเองโดยที่รถเราอาจจะไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ ให้ท่านผู้ใช้งานนะคะ ตรวจสอบปุ่มภายในรถก่อนนะคะ ซึ่งปุ่มนั้นเป็นปุ่มที่เปิดรับอากาศหมุนเวียนภายนอกเข้ามานะคะ ปุ่มจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ จะเป็นปุ่มตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ใช้งานเปิดอยู่นะคะ ตัวนี้จะมีลูกศรชี้เข้ามาในรถนะคะ ถ้าเราเปิดตัวเนี้ยจะเป็นการที่บ่งบอกว่าเรารับอากาศจากข้างนอกนะคะ เวลาเราขับผ่านพวกร้านส้มตำร้านไก่ย่างนะคะ หรือท่อที่เปิดไว้แล้วมีกลิ่นนะคะ กลิ่นพวกนี้จะเข้ามาในรถเราหมดเลยนะคะ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นเหม็นไหม้ในรถ แล้วเราอาจจะตกใจว่าเป็นกลิ่นของรถเรามีความผิดปกติ ดังนั้นนะคะแนะนำให้เราปิดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ใช้งานขับขี่รถนะคะ ตามปกติสักระยะเวลาหนึ่งอาจจะสักประมาณ 1-2 กิโลนะคะ หรือประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ระหว่างขับขี่ไปถ้าพบว่ากลิ่นหายแล้วเป็นปกติ นั่นแสดงว่ารถเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ นอกจากเราเปิดปุ่มรับอากาศภายนอกเข้ามาเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดยังมีกลิ่นนะคะ พบอยู่แล้วก็มีกลิ่นที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ แนะนำท่านผู้ใช้งานนะคะ ขับรถเข้าศูนย์บริการใกล้เคียง เพื่อตรวจสอบเช็คปัญหานะคะ อีกครั้งหนึ่งกับผู้ให้บริการที่รับมาตรฐานต่อไปนะคะ แล้วครั้งหน้าพบข่าวสารแล้วก็สาระดีๆกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ